มาทาจาก Music Lesson นะคะ ตอนนี้ก็ อี พี หก แล้ว เรามาเข้าสู่ section สุดท้ายของมาทาแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของลูกส่งหรือว่า Fills นั่นเองนะคะ เรามาเริ่มกันที่การเล่นลูกส่งบน sixteen note นะคะ อย่างที่เรียนกันไปแล้วนะคะ ปกติ sixteen note เนี่ย ในหนึ่งจังหวะเนี่ย มันมี สี่ ตัวใช่ไหมคะ ก็คือ one e and a แต่ทีเนี้ย มันก็จะ basic เกินไป วันนี้เราจะมาแบบสอน trick นิดนึงก็คือถ้าเราลองตัดตัวใดตัวหนึ่งออกเนี่ยมันก็จะได้เกิดอีกจังหวะหนึ่งขึ้นมา หรือจะตัดสองตัวก็ได้ แต่วันนี้เราจะมาลองเป็นไอเดียก่อนว่าถ้าตัดตัวหนึ่งมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่แบบแรกนะคะ ลองไล่ไปเลย ลองเริ่มจากตัดที่ตัว e ก่อนนะคะ ตัวที่สอง two three four one and a two and a three and a four and a นะคะ ก็คือถ้าอย่างตอนแรกมันมีสี่จังหวะใช่ไหม one e and a two e and a อันนี้ก็เป็น one and a two and a เหมือนหยุดไป ทีนี้มาลองตีให้ดูเดี๋ยวจะตีให้ดูรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้มาลองตีพร้อมๆกันนะคะ เราก็จะได้ไอเดียนี้ไปแล้วมาต่อกันที่แบบที่สองนะคะ ก็คือการตัดตัว and ออกตัวที่สามของเรา one two three four one e a two e a three e a four e a ลองตีให้ฟังรอบหนึ่งนะ one ตีพร้อมกันนะคะ two three ต่อกันที่แบบที่สามนะคะ ก็คือการตัดตัว a ออก เหลือเป็น one e and one two three four one e and two e and three e and four e and two three four พร้อมกันรอบหนึ่งนะคะ two three จะมีไอเดียนึงนะคะที่จะให้ก็คือถ้าเราเอามาผสมกัน มันก็จะได้ลูกส่งดีๆ อย่างเช่นถ้าเราเอา one and a มาต่อกับ one e and จะเป็นยังไงนะคะ เราจะตีให้ฟังสักหนึ่งห้องแล้วกันเพิ่มเติมนิดนึงนะคะจากเมื่อกี้ที่ตีบน snare เนาะถ้าลอง move ไปผสมใบอื่นบ้าง อาจจะได้ไอเดียขึ้นมานะคะอ่ะ ลองดูนะคะ ลองฟังกันดู วันนี้เราก็เตรียมเพลงมานะคะ ที่ใช้ไอเดียนี้เหมือนกันนะคะ ใช้ไอเดียลูกส่งบน sixteen note นะคะ คือเพลงจูบของพี่ๆ Jetset'er นะคะ เป็นยังไง ไปดูเลย
นั่งอยู่ตรงนี้ ข้างกายฉันก็มีเธออยู่
โอเคค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับลูกส่งบน sixteen note นะคะ ก็มีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิม อี พี หน้าจะเป็นลูกส่งอะไร ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย